สวัสดีค่ะเจอกันโรเซ่เหมือนเดิมเหมือนเคยที่ช่องโรเซ่สล็อตนะคะแล้ววันนี้โรเซ่มากับเกม Safari World ใครที่แบบว่าสายสวนสัตว์นะ <laughs> ต้องชอบแกใครชอบรักสัตว์แกเกมนี้คือแบบโอ้โหยกมาทั้งสวนสัตว์ก็ว่าเหอะมาหมดเลยช้างมาวัวควายนะคะโอ้ยแกมีหรือเปล่าที่พูดมาเนี่ย <laughs> ไม่มีสักตัว <laughs> เฮ้ยมีม้าลายเอ้ยโอเควันนี้พกมา500นะทุกคน ไปส่องชาวบ้านเขาเล่นมาสักพักแล้วเกมเนี้ย ลองเล่นเองกันบ้างดีกว่าวันนี้งบ500 bet บาทไปก่อนนะคะยาวไปยาวไป ไปดูซิหลังจากที่ส่องชาวบ้านเขามานานเล่นเองจะเป็นยังไง โอ้ยคำเตือนเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะสำหรับน้องๆหนูๆท่านใดที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะหรือว่าท่านใดที่ประสบปัญหาทางด้านการเงินไม่ควรเล่นตามโรเซ่นะดูโรเซ่เพื่อความบันเทิงนะคะ โห ยังไงเอ่ยเกมนี้ เฮ้ย เห็นชาวบ้านเขาเข้าตัวแพงเราก็อยากจะเข้าตัวแพงบ้างนะแต่ว่าลองดูก่อน อะไรก็ ไม่เท่า โชคนะ ต่อให้เทคนิคร้อยล้าน1,800ก็ ต้องมากับดวงด้วยนะคะ เฮ้ย ยังไงครับเนี่ย น้องเขาดูชักช้าอยู่นะ น้องเขาไม่ค่อยชักเร็ว <laughs> เฮ้ยโอ้ย วายสวยอยู่นะไหล2ทีเมื่อกี้ได้อยู่ แต่ถ้าไหลมากกว่านี้จะได้กว่านี้ <laughs> อยากไหลไปถึงคูณ5เลย เกมน่ารักนะสาวค่อยๆแบบ ค่อยไหลไปค่อยๆไปเนาะแต่ตอนนี้เริ่มจะไม่น่ารักแล้ว ขอปรับเปิดเทอร์โบได้หรือเปล่าได้แหละ เพราะเรารีบแล้วนะ มันดูช้าเกินแบบนี้หน่อยใครเจอวายบอลตี้มาแล้วในเกมนี้จะรู้สึกมัน slow life มาก วายสวยแกไหลดอกนี้โคตรจะสุดเอาดิ โอ้โห เจอเจ้าป่าเลยป่ะล่ะดอกนี้ เรียบร้อย super mega 132 บาท 90 ตังค์ โอ้โห สุดเกิน นั่นแหละครับ โอ้โห ของจริง สุดปังไปเลยแกเอ้ย เอาแล้ว เอาแล้วดอกนี้ เฮ้ยไอตัวนี้เหมือนแรคคูนเลยใช่แรคคูนหรือเปล่าวะ super mega 53 บาทมันเรียกว่าตัวอะไรอะทุกคนเมนเข้ามาหน่อย ถ้าโรเซ่พูดผิดคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะ bet บาทก็ได้อยู่นะจังหวะเนี้ยทุกคน ได้อยู่แบบว่าได้อยู่นั่นแหละอยู่ได้ได้อยู่ เอายังไงจ้าเคสวยมากวายจ่อแบบนี้เอแตกต่อเรียบร้อยโอ้โห ไม่ไหลถึงคูณ3แย่จัง เฮ้ย เฮ้ยมันมีช้างอยู่หรอทำไมช้างไม่แตกวะโอ้เจอเอล้าง แกทำไมเขาล้างกระดานเก่งจังขนาดนี้เอาไงเอาไง สวยแล้วป้าดอกเนี้ยโอ้โห สุดสุด สุดๆค่ะสาว super mega 54 บาท ทุกคนเราอัพ bet ดีปะ พอละ เดี๋ยวขออนุญาต ปรับ bet ขึ้นนะคะ ขอ3 บาท10 ที 10 ทีพอแล้วเดี๋ยวอัพไปเรื่อยๆนะคะ เราจะมาโห อยู่ bet บาทนานเกินก็ไม่ได้อ้าว scatter โอ้โหถ้าเข้า free game เกมนี้จะเป็นยังไงนะ แต่เขาซื้อ feature ได้นะ เดี๋ยวรอก่อนถ้ามีตังค์เดี๋ยวซื้อถ้าไม่มีก็ค่อยว่ากัน <laughs> ถ้าไม่มีก็ค่อยลุ้นฟรีเอง ไหลไปดิ สวยสุดๆดอกนี้ เรียบร้อย168 บาท เฮ้ย ได้อยู่ ไป bet 5 บาท 10 หมุนเหมือนเดิม แล้วเดี๋ยวไปต่อนะคะ10 บาท20 บาท30 บาทก็ว่ากันไป ค่อยๆเอา step นะคะ เพิ่งรีบร้อนนะอย่าวู่วามนะ วู่วามเมื่อไหร่คือเรียบร้อยเลย โอ้โหวายเยอะขนาดนี้ โอ้โห ไม่แพงไม่รู้ว่าไงละเว้ย โอ้โห เรียบร้อย301 บาท เธอจ๋า ดอกนี้หวานเจี๊ยบเลย super mega แตกแตนเรียบร้อย เอาแล้วยังไง เฮ้ยไหลป้าแกดอกนี้เรียบร้อยอุ้ยทำไมไม่ไหลมาถึงขอบอ่ะ มันทำไมแตกไม่ถึงขอบวะเมื่อกี้ โหดเกิน เอาแล้ว super mega 299 บาทมา ดอกสุดท้าย แต่ไม่ท้ายสุดนะทุกคน ขออัพ bet ไปก่อนนะคะ10 บาทไปเลยจังหวะนี้30 หมุน30 หมุนไว้ก่อนนะคะถึง30 หมุนหรือเปล่าไม่รู้ อดเลยทุกคนวันนี้น่าไม่น่าจะได้ซื้อ feature นะคะมันบวกมาไม่เยอะมากเราใช่ไม่กล้าซื้ออ่ะกลัวถ้ามันวืดแล้วมันจะหายไปที่เราแบบโอ้โหไต่ bet กันขึ้นมา super mega 506 บาท ใช่ค่ะเพราะว่าโรเซ่กลัวแบบว่าที่เราแบบไต่ bet กันขึ้นมามันจะวืดหายอ่ะ เราต้องแบบ ใจเย็นโอ้โหเรียบร้อย super mega 12 หมุน เข้าจนได้ ไม่ต้องซื้อนะ วันนี้ เข้าให้แล้วนะ <laughs> ก้าวหมุนยังไงเอ่ยก้าวหมุนยังไงจ๊ะ โห นิ่งจัดเลยทุกคน ไหลมาถึงครึ่งทางแล้วยังไม่มีอะไรแตกเลยเงียบจัดอ้าวล้างแผงดอกเดียว100โอ้โหจริงปะเนี่ย เฮ้ย สวยมากอ้าวคูณ10ไปดิ แต่ได้ตัวแตกมันไม่โอ้เราจะบอกว่าตัวแตกมันไม่แพงมาก เจอช้างดอกเมื่อกี้มากี่เชือกคะสาว มากี่ตัวสิอะ ซาฟารีเวิร์ก็ต้องมากี่ตัวเอ้ยมากี่เชือกถูกแหละ เนี่ยวันเนี้ยเป็นอองนะวันเนี้ย หรือว่าอองทุกวันวะ <laughs> อีก3หมุนมาโอ้ เจอนางมาลายหน่อยปะ ปังฝูงเรียบร้อย180โอ้ยแกคุ้มแล้วคุ้มแล้ววันเนี้ย ร้อยสวยมาก วายจัดเต็มมากวันนี้ทุกคน รู้สึกว่าวันนี้เฮงได้เพราะวายนะคะไหลนะไม่เท่าไหร่ ไหล ไม่ถึงคูณ5เท่าไหร่แบบถึงคูณ2คูณ3ก็จอดแล้วอะ โอ้โห free game ดอกนี้สวยนะทุกคนนะลดมาก 1,226 บาท12หมุนแต่ว่าแบบไหลมาครึ่งทางเรากังวลแล้วว่าแบบมันจะไม่ work นะเพราะว่า <laughs> มันเงียบจัดเลยเมื่อกี้นึกว่าจะไม่โหนึกว่าจะแตกไม่ถึง10 บาทละ อ้าวช้าง ดอกอุ้ยทำไมอ่ะ มันไม่รักหรอดอกเมื่อกี้ แย่จัดเลยอ่ะเหลือ10หมุนแล้วพอแล้วนะคะอุ้ย เดี๋ยวเหลือ10หมุน ลากันไปก่อนดีกว่าไปเล่นเกมใหม่ดีกว่าทุกคน เกมนี้เดี๋ยวขออนุญาตไป sound check ส่วนตัวอีกรอบนึงก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาใหม่ แบบใช้ไรกว่าเดิม โอเค โหส่งท้ายสวยนะคะดอกสุดท้ายก็ยังมีแตกแบบยิบย่อย1 บาทอยู่ <laughs> โอเคใครชื่นชอบคลิปนี้ของโรเซ่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe โรเซ่กันด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่ง support กันด้วยเด้อวันนี้โรเซ่ขอตัวลาไปก่อนจะเจอกันใหม่ในวันถัดไปบ๊ายบายค่ะ